เป็นเรื่องน่าแปลกที่ดาราผู้มารับบทซุปเปอร์แมน ดาราที่ร่วมแสดงหรือบุคคลอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับหนังเรื่องซุปเปอร์แมนมักจะต้องประสบกับเรื่องร้ายๆหรือมีจุดจบที่น่าเศร้า และนี่คือ ตำนานคำสาปซุปเปอร์แมน เคิร์ก เอลิน นักแสดงคนแรกที่มารับบทซูเปอร์แมนในภาพยนตร์ทางจอเงิน ก่อนหน้านี้ เอลินเป็นเพียงตัวประกอบที่มักจะได้แสดงในหนังทุนต่ำ แต่พอได้มารับบทซูเปอร์แมนเขาก็โด่งดังในทันที จากนั้นไม่นานก็มีการสร้างภาพยนตร์ชุดใหม่ เรื่องการผจญภัยของซูเปอร์แมน
A never-ending battle for truth, justice, and the American way. And now, another exciting episode in the adventures of Superman.
บทซูเปอร์แมนกลับตกเป็นของจอร์จ รีฟ ภาพลักษณ์ของซุปเปอร์ฮีโร่ที่เคยทำให้เอลินโด่งดัง ในตอนนี้กลายเป็นอุปสรรคที่ทำให้เขาหันกลับไปเล่นบทอื่นๆได้ยาก เพราะผู้ชมจดจำเขาในบทบาทของซูเปอร์แมนไปแล้ว เคิร์ก เอลินจำต้องอำลาชีวิตการเป็นนักแสดง หลังจากเจ็บป่วยด้วยโรคเรื้อรังอยู่นานหลายปี เขาก็เสียชีวิตในวัย 88 ปีที่รัฐแอริโซนา
Ready?
Always.
จอร์จ รีฟ นักแสดงคนต่อมาที่มารับบทซูเปอร์แมน แม้ว่าบทบาทการเป็นซูเปอร์ฮีโร่ในซีรีส์ชุดทางโทรทัศน์ เรื่องการผจญภัยของซูเปอร์แมนที่ยาวนานถึง 7 ปี จะสร้างชื่อให้เขามากมาย แต่เมื่อภาพยนตร์ชุดนี้จบลง ชีวิตของรีฟก็ไม่ต่างอะไรกับเคิร์ก เอลิน ผู้รับบทซูเปอร์แมนคนก่อน เขาติดอยู่ในภาพลักษณ์ของซูเปอร์แมนจนยากที่จะผันตัวเองไปเล่นบทอื่น ในวันที่ 16 มิถุนายน ปี 1959 รีฟ ในวัย 45 ปี เสียชีวิตในห้องนอนของเขา มีบาดแผลถูกยิงที่ศีรษะหนึ่งนัด สรุปว่า รีฟ ฆ่าตัวตาย โดยสันนิษฐานว่าน่าจะมาจากความเครียด ท่ามกลางปริศนามากมายที่ชวนสงสัยว่าน่าจะเป็นการฆาตกรรมมากกว่า
Up in the sky, it's a bird.
It's a plane!
It's Superman!
คริสโตเฟอร์ รีฟ ผู้มารับบทซูเปอร์แมนคนที่ 3 แม้จะนามสกุลคล้ายกัน แต่คริสโตเฟอร์ รีฟ ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับจอร์จ รีฟแต่อย่างใด Superman The Movie ที่สร้างโดยบริษัท Warner Brothers โดยมีเขาแสดงนำร่วมกับมาร์กอต คิดเดอร์ นางเอกของเรื่อง ออกฉายในปี 1978 และประสบความสำเร็จไปอย่างงดงาม ซึ่งนอกจากจะโด่งดังจากซูเปอร์แมนแล้ว เขาก็ยังได้แสดงในเรื่องอื่นๆ อีกหลายเรื่อง ก่อนจะประสบอุบัติเหตุจากการขี่ม้า ทำให้เขาต้องเป็นอัมพาตจนกระทั่งเสียชีวิตด้วยอาการหัวใจวายในปี 2004 ด้วยวัยเพียง 52 ปี เจอราร์ด คริสโตเฟอร์ ผู้รับบทคลาร์กเคนต์ในซีรีส์ชุดซุปเปอร์บอยที่ออกฉายระหว่างปี 1988 ถึงปี 1992 รวม 4 ซีซั่น แต่ไม่ได้รับบาดเจ็บจากคำสาป แต่เขาก็ไม่ดังเปรี้ยงป้าง และน้อยคนที่จะจำเจอราร์ดในชุดของซุปเปอร์แมนได้
Wherever you are, wherever you came from, thank you.
ดีน เคน ผู้รับบทซุปเปอร์แมนในซีรีส์ชุด Lois and Clark: The New Adventures of Superman ที่ออกฉายช่วงปี 1993 ถึงปี 1997 รวม 4 ซีซั่น ดีนเองก็ไม่ได้รับผลกระทบใดๆ จากคำสาป และถึงแม้เขาจะไม่โด่งดังระดับซุปเปอร์สตาร์ แต่ก็ยังมีงานแสดงทั้งซีรีส์และหนังฟอร์มใหญ่อยู่เสมอ ทอม เวลลิง ผู้รับบทคลาร์กเคนต์ในซีรีส์ชุด สมอลวิลล์ ที่ออกฉายยาวนานตั้งแต่ปี 2001 ถึง 2011 รวม 10 ซีซั่น ทอมเองก็ไม่ได้รับผลกระทบของคำสาป ในช่วงปลายของยุค 90 วอร์เนอร์มีแผนการจะสร้างหนังซูเปอร์แมนขึ้นมาอีกครั้ง โดยมีทิมเบอร์ตันเป็นผู้กำกับ และได้นักแสดงสุดฮิตในช่วงนั้นอย่างนิโคลัส เคจ มารับบทซูเปอร์แมน แต่สุดท้ายโปรเจกต์ Superman Life ก็ล่มไป ส่วนอาชีพการงานของนิโคลัสก็เข้าสู่ขาลง ซึ่งแฟนๆ ต่างชอบพูดติดตลกว่าเคจถูกคำสาปซูเปอร์แมนเล่นงานเข้าแล้ว ส่วนโปรเจกต์ภาคต่อก็ตกไปอยู่ในมือของผู้กำกับวอล์ฟกัง ปีเตอร์เซน โดยเขาจะนำซูเปอร์แมนมาพบกับแบทแมนในหนังชื่อ World Finest ส่วนนักแสดงที่ถูกทาบทามให้มาเล่นคือจูด ลอว์ โคลิน ฟาเรล และคริสเตน เบล แต่หลังจากหนังทุนมหาศาลเรื่องทรอยของปีเตอร์เซนไม่ประสบความสำเร็จ โปรเจกต์นี้ก็ถูกพับเก็บไปอย่างน่าเสียดาย หลังจากนั้นก็มีชื่อผู้กำกับแม็กจีและแบรด แรดเนอร์ขึ้นมาเป็นตัวเลือก โดยจะใช้บทหนังของเจเจ อับราฮัม ชื่อ Superman Fly By สุดท้ายวอร์เนอร์ก็เลือกให้แบรด แรดเนอร์มากำกับ และใช้ชื่อหนังภาคใหม่ว่า Superman Return ในปัจจุบันมีรายงานว่าทีมสร้างภาพยนตร์ Superman Return ก็เจอเรื่องเจ็บตัวไปตามๆกัน ผู้เคราะห์ร้ายก็มีร็อบ เบอร์เน็ต ผู้อำนวยการสร้าง ถูกพวกหัวขโมยรุมทำร้าย จนซี่โครงหักหลายซี่ สมองได้รับการกระทบกระเทือน อดัม โรบิเทล ผู้ทำหน้าที่ตัดต่อภาพยนตร์ ตกจากหน้าต่าง ถูกเศษกระจกทิ่มทะลุปอด และทอด สแตนลีย์ ผู้ช่วยผู้อำนวยการสร้าง และตากล้อง ก็ตกบันไดกะโหลกศีรษะร้าว และนิ้วก้อยฉีก จากอดีตจนถึงปัจจุบันผู้ที่เกี่ยวข้องกับภาพยนตร์เรื่องซูเปอร์แมนมักจะประสบแต่เคราะห์ร้าย จึงทำให้เกิดคำล่ำลือกันถึงคำสาปซูเปอร์แมน ทำให้ทีมงานของบริษัทวอร์เนอร์ผู้สร้างภาพยนตร์เรื่อง Superman Return ต้องทำงานหนักในการหาตัวนักแสดงที่จะมารับบทซูเปอร์แมน เพราะดาราอย่างจอช ฮาร์เนตและพอล วอลเกอร์ต่างก็พากันปฏิเสธ จนในที่สุดก็ได้แบรนดอน เรามารับบทซูเปอร์แมน Superman Return ที่ออกฉายในปี 2006 ถึงแม้จะไม่มีใครเสียชีวิตจากหนังซูเปอร์แมนภาคนี้ แต่หนังกลับทำเงินได้ไม่ตรงตามที่ค่ายหนังคาดไว้ โดยทำรายได้ 200 ล้านเหรียญ จากทุนสร้าง 209 ล้านเหรียญ ส่วนพระเอกแบรนดอน เราท์ก็ไม่โด่งดังอย่างที่วอร์เนอร์หวังไว้ เพราะหลังจากหนังเรื่องนี้ เขาก็รับเล่นแต่หนังเกรด B ไม่ก็เป็นตัวประกอบทางทีวีซีรีส์ และล่าสุดก็รับบทซุปเปอร์ฮีโร่อีกครั้งในซีรีส์ชุด The Flash โดยรับบทเป็นเรย์ พาลเมอร์ หรือ The Atom ส่วนผู้กำกับไรอัน ซิงเกอร์กลับไปกู้ชื่อของเขาคืนได้จากหนังภาคต่อ เรื่อง X-Men Days of Future Past เคท บอสเวิร์ธ ดาราสาวผู้รับบทลูอีส เลน ในหนังเวอร์ชันนี้แม้จะไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆ แต่ภายหลังที่ต้องเลิกรากับแฟนหนุ่มอย่างออร์แลนโด บลูมในปี 2006 เธอก็มักจะพูดติดตลกว่าอาจเป็นผลมาจากคำสาปซูเปอร์แมน ต่อมาในปี 2013 ผู้กำกับแซ็ก สไนเดอร์ได้ทำลายคำสาปของซูเปอร์แมนด้วยหนังภาคใหม่ที่ใช้ชื่อว่า Man of Steel บุรุษเหล็กซูเปอร์แมน โดยนำเฮนรี คาวิลล์ที่เคยไปคัดตัวในบทซูเปอร์แมนครั้งก่อนมาแสดงนำ ในหนังเวอร์ชันนี้มีการเปลี่ยนภาพลักษณ์ของซูเปอร์แมนให้ดูเป็นมนุษย์และเครื่องแต่งกายที่ดูร่วมสมัยมากขึ้น ส่วนตัว S บนหน้าอกก็ถูกตีความให้เป็นสัญลักษณ์แห่งความหวัง หนังประสบความสำเร็จและกำลังจะมีภาคต่อที่ใช้ชื่อว่า Batman v Superman Dawn of Justice ที่กำลังจะออกฉายในเดือนมีนาคม ปี 2016 โดยภาคนี้ค่ายวอร์เนอร์ทุ่มทุนสร้างเต็มที่เพราะหมายมั่นปั้นมือให้เหล่าซุปเปอร์ฮีโร่ของค่าย DC อย่างแบทแมนที่นำแสดงโดยเบน เอฟเฟล็ก Wonder Woman ที่นำแสดงโดยกาล กาดอต และอควาแมนที่แสดงโดยเจสัน โมโมอา หากหนังเรื่องนี้ทำรายได้ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ จะเป็นการปลดคำสาปและเปิดประตูให้เหล่าซุปเปอร์ฮีโร่ค่าย DC ได้ออกมาโลดแล่นบนจอภาพยนตร์อีกมากมาย
Power to wipe out the entire human race. And we have to destroy it.
เฮนรี คาวิลล์ได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับหนัง Man of Steel ภาค 2 ที่กลับมาใช้คำว่าซูเปอร์แมนอีกครั้ง ว่าเขาไม่เชื่อเรื่องคำสาปซูเปอร์แมน และคิดว่าเหตุการณ์ร้ายๆที่ผ่านมาเป็นเพราะโชคร้ายเท่านั้น
Introducing Helen Slater as Supergirl.
คำสาปนี้ลามไปถึงหนังภาคสปินออฟ
Adventure
เรื่อง Supergirl ที่ออกฉายในปี
runs in the family.
1984 นำแสดงโดยเฮเลน สเลเทอร์ โดยจะเป็นเรื่องราวของคาร่า ลูกพี่ลูกน้องของซูเปอร์แมน ผู้รอดชีวิตอีกคนจากดาวคริปตัน หนังเรื่อง Supergirl ล้มเหลวทางด้านรายได้และเสียงวิจารณ์ โดยทำรายได้ไปแค่ 14 ล้านเหรียญ จากทุนสร้าง 35 ล้านเหรียญ อีกทั้งยังถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล Golden Raspberry ที่มีไว้ให้หนังแย่ๆ ถึง 2 สาขา ต่อมาในปี 2006 วอร์เนอร์ก็ได้สิทธิ์ตัวละครนี้ และด้วยความสำเร็จของซีรีส์ชุด Arrow และ The Flash ทำให้วอร์เนอร์นำซูเปอร์เกิร์ลมาสร้างเป็นทีวีซีรีส์ โดยมีนักแสดงสาวอย่างเมลิซา บิโนวิส มารับบทนำ และจะออกฉายช่วงเดือนพฤศจิกายน ปี 2015 นี้ ส่วนที่มาของคำสาปนี้ว่ากันว่าเกิดมาจากเจอร์รี่ ซีเกล และโจ ชูสเตอร์ นักเขียนและศิลปินผู้สร้างซูเปอร์แมนขึ้นมา และขายสิทธิ์ตัวละครนี้ให้กับค่าย DC Comics ในราคาแสนถูก ซึ่งภายหลังกลับกลายเป็นว่าตัวละครของพวกเขานั้นโด่งดัง และกลายมาเป็นสัญลักษณ์ราคาแพงของ DC Comics ที่สร้างรายได้มหาศาล โดยที่พวกเขาได้แต่นั่งมองความสำเร็จอย่างน่าเจ็บใจ และสาปแช่ง DC Comics ที่เอาเปรียบพวกเขา จนกลายมาเป็นเรื่องเล่าลือของคำสาปซูเปอร์แมน อย่าลืมกด Subscribe เพื่อรับชมเรื่องเล่าจากความมืดในตอนต่อไปกันนะคะ